สวัสดีครับ ผู้ติดตามทุกท่านครับ วันนี้วันอาทิตย์ พรุ่งนี้หวยลาวออกครั้งหนึ่ง ว่างเลย มาไลฟ์สดหวยลาวครับ หวยลาวอีกสักครั้งนะครับ หวยลาวพัฒนาครับ วันนี้ผมมาไลฟ์สดช่วงตอนมาเร็วกว่านั้นนะ 10 โมง 55 หวยลาวพัฒนาครับ ผมมาเร็วหน่อยวันนี้ แต่ตอนเย็นก็มาไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งครับ พอดีนั่งรอลูกค้า นั่งรอพรรคพวกอยู่ หวยลาวพัฒนานะครับ คิดคำนวณตามหลักสถิติเหมือนเดิมนะครับ มานั่งไลฟ์สดอยู่ข้างนอกครับ ทั้งมืดทั้งสว่างครับ หลักพันนะครับ หลักพันกับหลักร้อยนะครับ หลักพันหลักร้อยผมให้วันนี้ครับ หลักพันหลักร้อยผมให้ เดี๋ยวไปดูงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ งวดที่ผ่านมาผมให้ยังไง ผมดูย้อนหลังนิดหนึ่งนะครับ แล้วค่อยมาเข้าสู่หมวดเลขงวดใหม่นะครับ งวดที่แล้วหลักพันให้อย่างนี้นะครับ หลักพัน 0 3 4 7 8 หลักร้อยนะครับ มั่นใจว่ามาก็มาจริง ผมให้หลักร้อย 5 ตัวเดียว งวดที่แล้วครับ 05 ถูก 05 นะครับ เสียดายเลข 10 หน่วยไม่ทำงาน คู่ 10 หน่วยไม่ทำงาน ถ้าคู่ 10 หน่วยทำงานนี่ก็ 4 ตัวตรงแน่นอนครับ เลขก็ถูกนั่นแหละ เอาพี่ เชิญครับ นั่งเลยมา เดี๋ยวผมไลฟ์สดแป๊บเดียว ผมไลฟ์สดอยู่ ไลฟ์สดทาง เห็นมาเร็วยังอ่ะ ไม่เอารถเข้ามาข้างในเลย โอเคครับ ทีนี้มาดูเลข นั่งเลยครับนั่งเลยครับเดี๋ยวผมไลฟ์สดแป๊บเดียว นั่น มันมาอยู่กับผมด้วยนะดิแมวตัวนี้แมว ผมให้อาหารมาด้วยสงสาร
ไปอยู่ด้วยกันไหมฮะ
หวยลาวพัฒนาครับลองมาดูงวดวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ผมให้ เลขลาวนะครับเลขลาวเนี่ยผมให้หนึ่ง เลขหลักสิบหลักหน่วยครับชนหนึ่ง หลักสิบได้1689ครับ1689หลักหน่วยได้02 01259ชน19ครับชน19งวดนี้งวดที่แล้วชน69นะครับ งวดที่แล้วผมใช้ตำราเล่มเดิมนะครับที่กลับมาเพราะว่าตอนนั้นไปโคราชอยู่ งวดที่แล้วชน69นะครับมา6แต่บังเอิญเลขวิ่งผมผิดไปเท่านั้นเองครับ มันก็มีคู่69มันออก68งวดนี้69น่าจะมา งวดนั้น669นะครับ
อยู่ในท้อง
แต่งวดที่แล้วเลขล่างไม่มีคู่ชนนะครับมันผมก็ให้5ไปเลยครับมันแต่ว่ามีคู่หลักร้อยชนอยู่ก็เลยให้5ไป วันนี้มาดูงวดใหม่เลยนะครับงวดใหม่เลย งวดใหม่เลยวันนี้ผมชนพรุ่งนี้นะครับหวยลาวผมชน19น่าจะมา1ผมให้1นะครับ ผมให้1คู่มี91กับ11 015นี้015นี่มาน่าจะมาหลักหน่วยนะครับน่าจะมาหลักหน่วยก็ให้015ให้015แต่ว่าผมตัดมาแล้วก็อยู่ตรงนี้ครับสายรูดตรงนี้เลยครับไม่ต้องคิดอะไรมากไม่บนก็ล่างแล้วครับงวดนี้ ให้1ครับ ถ้า1มาก็มีตามที่วงกลมไว้นะครับตามที่วงกลมไว้แต่ว่า2ชุดนี้ดึงออกมาให้เท่ๆเท่านั้นเองครับเผื่อว่าใครอยากหนักๆลงไป หลักร้อยก็ตามนี้ครับ หวยลาวพัฒนาครับ แล้วทีนี้เลขล่างกับเลขล่างในผมให้8เลขล่างให้8นะครับงวดนี้ชนนะครับ258หลักร้อยได้3ตัวอีกเช่นกันนะครับเหมือนเดิมครับงวดที่แล้ว3 4 5ก็ วันนี้258มาไหม ก็เน้นที่8นะครับเพราะว่า0 1 3 6 7 8ชน258ก็ได้แค่8ตัวเดียวให้8เลย8ล่างนะครับ มันก็มีคู่ มีคู่แค่3มีกี่คู่มี5คู่นะครับที่มีเลข8ครับ0 8 7 8และ8 2 8 5 8 8ตามนี้เลยครับตามนี้เลยนะ ตามนี้เลยก็ เลข4ตัวครับเลข4ตัวให้อย่างนี้ ให้8ตัวเดียวครับให้8ตัวเดียว เดี๋ยวผมขออนุญาต ปิดการไลฟ์สดไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แคปหน้าจอเลยนะครับ แคปหน้าจอเดี๋ยวตอนเย็นมาดูอีกครั้งหนึ่ง ทั้งหวยรัฐบาลด้วยครับหวยรัฐบาลผมก็ คิดมาหมดแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ชมวิดีโอย้อนหลังก็มาดู ไลฟ์สดตอนเย็นนะครับ จะมี หวยรัฐบาลและหวยลาวอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ติดธุระอยู่ ครับ ทีนี้ติดธุระก่อนนะครับ แคปหน้าจอเลยครับ ผมให้ บนครับ หวยลาวพัฒนา19งวดที่แล้ว69นะครับ มาหนึ่งตัวงวดนี้19มาหนึ่งตัวเช่นกัน ก็คงจะมา อาจจะมา91เลยก็ได้19 <laughs> ลองดูจะมาไหม เออครับ หลักร้อยนะครับ หลักร้อยเน้นที่258ครับงวดนี้258นะครับได้เห็นชัดเจนเลย258หลักร้อย แต่งวดที่แล้วผมให้หลักร้อยห้าตัวเดียวมาจริงเลยครับ ครับ ครับแคปหน้าจอเลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ